ถ้าเขาเห็นหน้าเป็นหน้าใครอ่ะก็บอกว่าเอาไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย งั้นแบบ ฉันว่าเกี่ยวว่ะ จริง เกี่ยว ถ้าแบบปิงปองของบอสอะ หนูจะเลิกจับปิงปองถ้าวันนี้ปิงปองบอสเข้าอะ ปิงปองไม่เคยหลุดถึงสิบวัน ฮานอยไม่เคยหลุดถึงหกวัน จริงทุกคน
ก็รู้
อ่ะโอเคเรารู้กันแต่เราแม่อ่ะกลุ่มที่กลุ่มที่สามเริ่มค่ะ ศูนย์หกหกศูนย์ออกสองวันติดแล้วค่ะเจ๊จะมาอีกเหรออุ้ยเออว่ะเมื่อวานมันศูนย์หก
อาจมาอาจจะ
ศูนย์
ไม่รู้
มาหนึ่งศูนย์หนึ่งหกก็ได้
อาจจะมาศูนย์เก้าก็ได้นะศูนย์เก้า ศูนย์เก้าเอ้ยหนึ่งหกเมื่อวานก็ออกไปแล้วดิ ฮา
อาจจะมาหนึ่งศูนย์
ฮานอย
มาแล้วมาอีกได้
ฮานอยชอบออกซ้ำกันทุกคนรู้ แต่ทุกคนอย่าไปบอกใครนะห้ามให้ใครรู้เยอะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบมันจะเคลื่อนอะทุกคนต้องห้ามใครรู้เยอะ
ไส้เลื่อน
จริงต้องห้ามใครรู้เยอะเด็ดขาดเชื่อเจ๊
ไม่ทันละหกพันห้าพันรู้หมดละ
หก อ่ะทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยใครเห็นไหมกลุ่มที่สาม เป็นกลุ่มที่สามนะคะเข้าแน่เข้าแน่วันนี้ค่ะระดับระดับบอสใหญ่จับให้วันนี้สาธุค่ะอู้ มาถ้าเข้าก็มา คือปิงปองแบบ คือเจเลิกจับเลยอะถ้าแบบเป็นเป็นเพราะเจแล้วแหละเอาตรงเจว่ามันเป็นเพราะเจอะมันไม่ได้เป็นเพราะใครอะ เอาแบบนี้ทุกคนปิงปองเจอะสามารถตามหุ้นได้ ตามลาวสตาร์ได้ตามนอยได้ เราไม่ต้อง fix ถึงนอยขนาดนั้นค่ะทุกคนอยากตามอะไรตามได้หมดเลยนะคะเออโอเคนะ เราโอเคนะคะ โอเคนะทุกคนโอเคนะแม่ลองจับใหม่ไม่เอาไม่เอาเจ๊ไม่เอาอาจารย์น้ำเลย เจ๊จะไม่จับอะไรทั้งนั้นทุกคนไม่ต้องมาให้เจ๊จับอะไรทั้งนั้นเจ๊จะเอาเลขบอส นี่กระซิบแล้วนะ อ่ะโอเค อ่าไหนใครไม่ทันบ้างเข้ากลุ่มบอกทุกคนแอดไปแล้วแบบว่าอุ้ยขอเข้ากลุ่มเจนุกนะขอเข้ากลุ่มนะคะ รอไทยคนดูเกือบหกพันแม่บอกอย่าบอกใครนะอุ๊ย ตามหนึ่งศูนย์เออหนึ่งศูนย์สวยนะหนึ่งศูนย์สวย หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์อย่างเงี้ยเนาะอุ๊ย นี่หวยฮานอยหรือเปล่าจริงๆอ่ะเอาตรงก็ บอสจับออกตัวเมื่อวานทั้งวันทั้งนั้นเลยออกตัวเก่าแน่ๆ <laughs> แต่จริงนะพี่พี่ปูดาว พี่อะไรนะพี่ดาวเหรอ พี่ดาวปะวะใช่ปะถ้าเห็นแวบๆอะ มันเลื่อนไปไหนแล้ววะ พี่ดาวเหรอขออีกทีฉันจะขออีกที
มีตายไปในนั้นก่อนหน่อย
ไม่บอสจับออกตัวเมื่อวานทั้งนั้นเลยออกตัวเก่าแน่ๆจริงพี่ดาวเออพี่ดาวพี่ดาวจริงด้วยพี่ดาวสวัสดีค่ะจริง เออทุกคน อ่ะใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี เจนุเข้าลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะเป็นแบบ เป็น วี ไอ พี แบบ ไม่สามารถแบบมีใครจะเข้าได้อ่ะนอกจากแบบคนนั้นต้องแบบมีดวงจริงๆอะค่ะ อ่ะใครเข้าได้แล้วบ้าง รอไทย เอาตรงๆทุกคนพูดเลยว่าสายด่วนเจ๊อะ อุ้ยเนี่ยเนี่ยลิงก์ชอบเป็นอย่างเงี้ย สิบหกออกนอยวีเมื่อวาน อันไหนทุกคนใครเห็นลิงก์ด้านล่างไหมคะหกหนึ่งศูนย์จัดน้อยแต่ทุกคนต้องเล่นเบาๆนะอย่าไปเล่นหนักนะคะ เราต้องเล่นให้เบาที่สุดเท่าที่เราจะเบาได้ หกหนึ่งศูนย์ห้ามบอกใครขอบอกแค่นี้เราจะห้ามให้ใครรู้ เพราะว่าเดี๋ยวเลขเคลื่อน เราจะให้สมาคมคนรักหวย ของเจนุกทุกคนรู้ค่ะ
เออหนูดีต้องถือมาแบบอลังการกว่าใครอ่ะ
จริงๆ
กินชิ้น
สามหกศูนย์
หนูดีต้องจอดเซเว่นซื้อน้ำอีก
โอเค เอาวัด เขาไม่ยอมคิดค่าบริจาคเด็กน้อยบอสอะ
หนูดีเอาไว้กล่องหนูดีเลยไว้เผื่อจ่ายอะไรอยู่ตรง
อืม
ไฟดงไฟแดง
แต่ซื้อถั่ว
แต่ซื้อ
บ้านอาร์บ้านอาร์สุดท้าย
นี่บอสให้ชิมอันนี้หนูซื้อมา อร่อยมากหรือเปล่าไม่รู้ยังไม่ได้ชิมแต่คิดว่าอร่อย
น้อยได้หลอดยัง
ผู้ชายเสื้อส้มเหมือนหล่อเลยอีดอก
เฮ้ยอย่าว่าเขาดิ
มึงเขาหล่อนะ
เหมือนล่อมึงเหมือนล่อเหรอ
ก็เหมือนหล่อไงเขาก็หล่ออยู่
ของเรา
นี่
ของหมูอีกอันนึงของหมูชีส
มึงอันนี้อร่อย
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวกิน
เอาอย่างไรสุดเลย
หิวอะ
ทันคือทันไม่ทันคือวันหลัง
<laughs> ทันคือทันไม่ทันคืออ่ะทุกคน
แม่หนูอยากให้แม่ชิมอันนี้ไม่ต้องชอบเหมือนหนู
นะ
อันนี้คือ
ต้องทีละอย่าง
แปดหนึ่งสามอันแล้ว เอ้าอันได้ไงเจ๊ให้ลอตเตอรี่นะทุกคนเข้าใจอะไรผิดเปล่า
หนูไม่เอาค่ะพี่คน
ทุกคนเข้าใจอะไรผิดเจ๊ให้เล่นลอตเตอรี่มันอันอะไรอ่ะลอตเตอรี่มีอันด้วยเหรอ <laughs> ลอตเตอรี่มีอันด้วยเหรอ ทุกคนอันอะไรเนี่ยพูดดีๆ
อ่าหนูดีของหนูดีเป็นชีสเหรอ
ใช่อร่อยมาก
อันอะไรฉันให้ลอตเตอรี่ฉันบอกลอตเตอรี่ ฉันไม่ได้บอกเลย
หนูดีขอบคุณครับ
โอเคครับ
อ่ะใครเห็นลิงก์ด้านล่างไหมคะบอกว่า ทักไปว่าพี่จ๋าอยากเข้ากลุ่มเจนุกจ้าเออพูดกับพี่เขาเพราะๆเขาจะได้ให้เข้าบอกว่าพี่จ๋าหนูอยากเข้ากลุ่มเจนุกจ้า
หนูลืมของหนู ต้องหน่อย
พูดกับพี่เขาเพราะๆเดี๋ยวพี่เขาก็ให้เข้าแบบฟรีฟรีคือเข้าฟรีถ้าเราพูดเพราะกับใครอ่ะเขาก็จะแบบ น่ารักกับเราแต่ถ้าเราแบบ
วันนี้
เฮ้ยพี่ขอเข้ากลุ่มหน่อยดิเขาก็ไม่ให้เราเข้า
น้ำแข็งแก้วเล็ก
จริง ถ้าเราเข้าไปแบบ
แล้วก็
แอดไปปุ๊บบอกว่า
ยังมี
พี่จ๋าหนูขอเข้ากลุ่มเจนุกหน่อยจ้าเดี๋ยวเขาจะให้เข้าฟรี
ยังมีสี่ น้ำถ้าไม่มีกระป๋อง
ชอบกันขำ
ถ้ากระป๋องมีเอาห้าขวดไม่ห้าห้ากระป๋องแต่ถ้ามีขวดเอาสาม
อีหมิวมึงว่างเหรอ สี่แปดสามสี่
หนึ่งร้อย
หนูไม่เอาหนูอิ่มแล้วนะกินเลยเดี๋ยวหนูเอาเยอะ
นักเก็ตอ่ะ ของหนู ของหนู
ไม่
อ่าโอเค
เอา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 
ทิ้งไปเลยหนูไม่กิน
เออโอเคนะต้องบอกพี่กับพี่เขาพอ พูดกับพี่เขาว่าพอพูดกับพี่เขาดีๆถ้าพูดดีๆเขาจะให้เขาฟรี จริง
น้ำนี่ชีสสติ๊ก
จริงๆพูดกับพี่เขาดีๆจะไปซื้อลอตเตอรี่ซื้อลิจ้ะ
ก็เอาเปรียบเหรอ
ได้สี่เจ็ดมาสองใบเจ็ดเจ็ดสี่ไม่ได้ พี่จ๋าหนูอยากเข้ากลุ่มเจนุกทุกคนต้องจิ้มลิงก์ด้านล่างบอกว่าพี่จ๋าอยากเข้ากลุ่มเจนุกต้องพูดดีๆเขาจะให้เข้าถ้าพูดไม่ดีก็คือเขาก็ไม่ให้เข้า
อืมเนาะ
ลิงก์ด้านล่างอ่ะนะ
ของหนู
พูดกับพี่เขาพอๆเราได้เจ็ดสี่ค่ะแต่สี่เจ็ดหาไม่ได้เลยมันต้องออกอะไรสักอันเนี่ยแต่ไม่รู้จะมาไหมนะแต่เจ๊ชอบเป็นเลขชอบอ่ะ
มา
เป็นเลขอุ้ย เป็นเลขชอบฉัน แม่นลินบอกมา ทุกคนมาแล้วแหละถ้าแม่นลินพูดอ่ะเพราะว่าแม่นลินพูดอะไรแล้วมาจริงๆอันนี้เรื่องจริง
นี่ของเธอนะนี่ชีสอ่ะ
อุ้ยเขาได้กินแล้ว
แวะอืม
น้อย
ไม่เอาน้ำกินเลย
ต้องเอามีแล้ว
อืม อืมเดี๋ยว
มีแล้ว
อืม
มีแล้วใส่ถุงให้พี่ติด้วย
อืมสูง
ได้เจ็ดสี่สองใบแปดถึงแปดหนึ่งใบ พูดกับพี่เขาพอ พูดกับพี่เขาพอจิ้มลิงก์ด้านล่างเออทักไปบอกพี่จ๋าหนูขอเข้ากลุ่มหน่อยจ้ะ
ไม่เอาอะไร
เห็นลิงก์ไหม
เบอร์เกอร์ ใหญ่ปะ
ลิงก์ปักหมุดติดไหมวะ
เอาเหรอ เอาเหรอ
มันชอบสลวนอ่ะเนาะ
เอาชีสละ
อ่ะค่ะ
ไอกินด้วยใช่ปะ
มันใส่ลำบากไหมถ้าลำบากไม่เอาก็ได้
เอเอา
ใครทานเล็บปิงปองบ้าง
มันกินแบบชีสอ่ะ
ดูดไม่น่ารักเลย จะดูดนิ้วอะใครน่ารักบ้าง
กินอย่างนี้รู้สึกหิวตลอดเวลา
อุ้ยบอสก็หิวเด้อ
เอาแค่ตรงนั้นก็พอ